เขากำลังอ่อนกำลังพอดี
เขากำลังงามเนาะ
งาม นึ่ง
จั่งสิได้ตำติครับ
แม่นเครื่องมันสิขัว
มื้อนี้ส่ำนี้บ่ครับ
แม่น
โอ้
บ่ไหว
หยังครับนี่
เนี่ยผู้ใหญ่บ้านมันก็บ่สำบายเนาะ
เป็นข้าวดอ ข้าวเหนียวดอ
จ้ะ
อืม
ใช่ป้อมเพิ่นนั่น เนาะ ว่านี่นี่ พยาบาลบอกมานี่นะ
เพิ่นเริ่มเฮ็ดมื้อนี้เด้
ปานใดล่ะจั่งสิเซาจั่งสิแล้วนี่
เกี่ยว โหตำบ่
บ่นี่จั่งสิแห้งมันแห้งพู้นบ่ครับ
แห้งแล้ว แห้งแล้วก็ตากอีกให้มันเย็น
บ่
ค่อยตำเลย
จั่งสิมาตำติครับ
แม่น เอาแห้งก่อนมันก็ติด
ส่ำนี้บ่ทันได้บ่ครับนี่
บ่ แข็งแซ่บๆที่เขาอยู่เรา
โอ้ต้องให้ โอ้ต้องแห้งปานนั้นล่ะติครับ
ตำมันก็เป็นข้าวโป่งหมดเลยล่ะ ตำ
อ๋อ
โอ้ย
ปีมันมาทายน้ำปลาบุญเนาะ
<laughs>
หัวมันแล้วไป
โอ้สั่วสิได้เด้อเนาะ
ทำนี่
บ่มีแบบ
โลเท่าไหร่บ่ได้ผมส่งเพิ่น
2 5
200 250อืม
ว่ามันสองหามันก็ดีทั้งเด้
150
บ้านโคกโลนึงตะกี้พวกเขาบุญตะกี้ นี่วัดเนี้ยมาโอ้พ่อใหญ่นี่ดิ
ใส่เข้าไปนี่
นั้นไอ้จอยป่วยจอยพ่อใหญ่เบิดเพิ่นรับเอาบ่
ครกกระเดื่องครับนี่ครกกระเดื่องใส่
จอยจอย
อิหยัง
ฉันเอาอบตหน่อย
3 โมง
3 โมงเช้า
อ๋อเพิ่นใช้เครื่อง
ได้เฮ็ด ว่าพ่อใหญ่จอยร้านเขาไปเราขี่รถมาหา
ใช้รถอีแต๊กปั่นครับ นี่ครับ
เมื่อเช้าบ้านสี
บ่บัดนี้
เฮ็ดข้าวเม่าครับวิธีแบบบ้านๆคือกันนะครับ
เฮ็ดแบบโบราณ
แบบบ้านๆเด้ยังบ่ทันได้
บ่ใส่เครื่องใส่หยัง
ใช้เครื่องแบบปั่นเนาะแม่เนาะ
ของโบราณ
เออ สักเอาจั่งซี้แหล้วจนกว่ามันแห้ง จนมันแห้งจนว่าเรากำบ่ติดพู้นล่ะเนาะครับ
ตำบ่ติด
พวกเขาบุญบ่มีเครื่องส่วนบ่
อันนี้คือข้าวเหนียวดอเด้อครับนี่ข้าวเหนียวดอ ข้าวเหนียวดอเด้อ ข้าวเหนียวดอเอามาปั่นดอกเนาะ เอามาขูด
แล้วก็รอบหน้าจังมาขวด
ไป
คิดไปเรื่อย
แล้วเนาะไป
บ่ได้เอาลง
คั่วอยู่นี่ประมาณจัก2 ชั่วโมงได้บ่ครับ
อันนี้ควร
แม่นครับ3 ชั่วโมง
หัวเก่งสอง
ให้เจ้าขัวไฟแฮะ
เราใช้ไฟแรงบ่ได้บ่
ได้อยู่นะ
โอ้
มองแข็งเป็น ไฟไหม
หมูเจ้าคนหนึ่งสิ2 ชั่วโมง
สาม
3 ชั่วโมง
โอ้นี่อีแม่เพิ่น
หมูเขาเจ้าเฮ็ดสอง เขาเจ้าเล่นไฟแห้ง
ข่อยขัวไฟอ่อน
เออ
บ่แล้วมันสิล้านที่ละสนุก3 ชั่วโมงยืนขวด
ซอยกันแหล้วเนาะ
คันเฮ็ดไฟแห้งน่ะ คนได้หอมเด้
ตากับยาย <laughs> โอ้ส่วนสิได้กินเด้อครับข้าวเม่า
โอ้ข่อยสีดน้ำหมูข่อยก็จมอยู่พี่น้องข่อยว่าข่อย
อยู่
ยืน2
เออ
ซ่าหมูก็จมอยู่ติ
ชั่วโมง นี่เหม็นหมูอยู่นี่ ข่อยก็ว่าข่อยล่าอยู่ยืนโดนนั่นหมูเจ้ามาโศกที่โอ้โห
ส่วนสิได้กินเด้อ
ขนาดพัดลมยังบ่เป็นพัดลมเลย
โลละ150
แม่นจ้ะ
เออ
ส่ง
ไม่จะเอาไปขาย 200
ที่ขายมันขายสอง
อ๋อครับ
200
ไว้น่ะ
เฮ็ดอยู่ขายความปันอยู่
ครับ
เฮ็ดหลังเนาะ
ต้องเฮ็ดอยู่จั่งซี้นะครับประมาณ 3 ชั่วโมง
หัดลา ก็ให้ฟังก็แม่ข่อยล่ะ
อา จนว่าข้าวมันแห้งพู้นล่ะ
แม่ข่อยสิตาย
จนว่าข้าวมันแห้งพู้นล่ะ
แม่ข่อยสิตายปีนั้นบอกไม่คือไม่
สิได้ที่ อีกมาอีกโรงหนึ่งครับผม
จ้อยโทรบอกเนี่ย
เฮ็ดไอ้ข้าวเม่าครับตอนนี้กำลังตำอยู่
แม่ใหญ่นี่โทรมาถาม
สวัสดีครับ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 ผม โอ้
โอ้ย
เฮ็ดหลายบ่ครับนี่
อันมื้อนี้อันได้ซ้ำนี้นึง
น่ะ
บ่ได้หลาย
สิแล้วแล้วบ่ครับนี่
อันหัวตั้งแต่สิ อันเต้าบ่ทันแล้วง่ายดอกอีกจักตำอีก2-3เที่ยพุ่นล่ะ
ของสาวๆ 3 เทื่อบ่ครับ
กูมือการ
นี่นะครับเนาะ เออเปิดไฟหน่อยสิ
อันเพิ่นไปไล่นกนั่นอยู่ฟังเพิ่นใต้
โอ้เขียวงามเด้ครับข้าวเม่า
จับข่อยบ่ล่ะวะ
หาจักตัว
วัน
อัน
วางสิว่าจับ
จัก
ไปฟังไม่ไงอันเห็นไหมป้าม
นี่นะครับการตำครับ
องเหลือเห็นไอ้จอยนั่น
โคกกระเดื่องเพิ่นโอ้หอมหอมข้าวเม่าครับผมหอมข้าวเม่า
นี่นะมองเนี่ย กำลังกลัว อีก3 ชั่วโมง
เขากำลังอ่อนกำลังพอดี
ข้าวกำลังงามเนาะ
งาม
เฮ็ดทุกมื้อบ่ป้า
อันเฮ็ดมื้อคืนนี่10 โลอยู่มื้อนี้นั่น อันเขามันอยากอ่อนหลายก็เลยว่าเอามาลองมันกันน่ะว่าซั่นเนี่ย
อ่อนไหลเขาก็บ่นี่เขาเป็นน้ำ
ยังสิตำอีกอยู่ 3 เทื่อ
แม่น มันเป็นน้ำนม อ่อนหลายก็เป็นน้ำนม
นี่บอก เริ่มเนี่ยเจ้านี่บอก
อันนั้นบ่อันนั้นบ่
เดี๋ยวครับเครื่อง
มา
ตำเครื่องครกมองครับ
ต้องเขาไปนะ
อ๋อ
นก
นี่นะครับตำสิเด้อ ปีดน้อย
กินเบิดแล้วกินเบิดแล้วเพื่อนบ้านไปเย็นอะไรไว้
ใส่ คือบ่ใส่สองครกเลยบ่ทัน
อัน มันเขาอยู่ตรงนี้
อ๋อ
ถ้าเขาสิไปใส่ มันสิน้อยมันสิมุนมันสิหัก
อืม
แต่ว่าคือเทียกับใส่สองคน
ครับ
หลายคน
แม่นหลายคนอยู่มันสิแบบ รวม
เฮ็ดผู้เดียวบ่ไหว
บ่ไหว
มัน
อย่างน้อยก็ต้องสามคน
เพราะว่า
ตำจั่งซี้แหละครับ
ถ้าคนถ้าเมื่อมันดีแน่แต่ว่ามันตั้งต่ำแบบนี้เนาะ
แม่น
นี่กรรมวิธีการตำ
พอรู้กันว่า ทุ่มหนึ่งจังว่าเบิ่งต่ำ4 ทุ่มจังสิแล้วพะนะเพราะว่า
<laughs> วันนี้เก็บนี่สิกับกล้วยกล้วยงวเขาก็กินเบิดล่ะนี่ต้ม
เนาะครับมันหอมเนาะ
มันก็หอมก็เด้อ
หอมหอมแต่กะละมังกะละมังญาติกันจุ๊บจับจุ๊บจับนั่นแหล้วนี่
หอมมันหอม ครับ
ดี
มันก็ให้ก็ห้ำกันเลย
มันก็กินดีอยู่แต่ว่าขุนเทียมสิได้มันครั้งนี้ก็สิได้ประมาณจักซ้ำนี้
เขามองเขากลัวเนี่ยโต
ครับ
บาดนี้เฮาก็เลยเขาหน่อยมื้อเนี่ย
ครับ
เฮาได้เขาตาเดียว เขาหน่อยก็เลย ใส่ดีเอาซะนะ
เออ
อันหลายก็ใส่สองครกเปลี่ยนกันโลดเดี๋ยวตี
สองโคกแม่น ครั้งนี้ก็ใส่ซ้ำนี้ครั้งนี้ก็ใส่ซ้ำนี้นะ
โอ้ก็ใส่คนสองคนนี่เนาะ
คันแม่นนั่นก็คือสิได้ยำเนาะ
ครับ
คือได้ปัดเนาะได้ยำ
โอ้ยบ่มีหยังบ่มีหยังฟ้า
เดี๋ยวดีก็ซั่นงามอยู่
งามอยู่กำลังงาม
เขาเมากำลังค่อยเฮ็ดน่ะนะ
เพิ่นเบิ่งถ่ายรูป
เขาเมากำลังค่อยเฮ็ด
กำลังงามเนาะครับเนาะนี่แหละ
เดี๋ยวดี
งามครับ
เปียใหญ่อยู่
สีเขียวหอมหอมดี
อันเฮ็ดไปถ่ายกินบ่ล่ะเขาเฮ็ดไปเขาเมานี่บ่
กิน
น้าว่ะ
น้ำให้กับว่า
พูดถึงว่าเฮ็ดข้าวเมานี่มันดีคักเลย
รายได้จั่งใดครับรายได้
ได้บ่
ต่อปี
โอ้มันดีกว่านี่
พี่ไก่ก็ได้อยู่ที่7-8หมื่นอยู่
อ๋อครับ
พี่ไก่ เขาแต่ว่าเขาใส่เวลา
เฮ้ยบ่รู้ต้องคนเมื่อยเนี่ยบ่หลายข้าวเดียวเนาะ
ใส่ แม่นอดเอาเดือนกว่าๆเขาก็แล้วแล้ว
ครับ
เฮ็ดบ่นี่ ก็ได้อยู่แต่ว่าก็จังได๋ล่ะก็
อืม
ใส่ไปน้ำเงินเนาะ อันนี้อัน
ได้บ่ยังอยู่โอ้ใส่
บ่ ปีนี้เจ้าเฮ็ดจักเทื่อแล้ว
โอ้เดี๋ยวนี้บ่
ในปีนี้เฮ็ดได้จักครั้งจักเทื่อแล้ว
อันเขา รุ่นนี้สี่เทื่อ เขาตัวนี้ ได้หก ได้หกหม้อ
โอ้หกหม้อหกครั้งแล้ว
ได้หก
ครับ ครับ
เอา
บ้านสิยังอีก
ปลาหาลังมือก็ได้ แต่ว่ามันนี่มันเป็นจังได๋มัน เขาเหลือน้อยโพดเนาะ หลีนกหลายหลียอมรับเลย มันหลายแบบว่าจนว่ามันไล่บ่ไหวไล่หมู่นี่ไล่หมู่นี่ไล่หมู่
ปัญหาคือไรนก
มันต้องไล่นก
ปัญหาคือนกกินเขานกกินเขานกลงเขา
น กลงเขาตลอด
แม่น
เจ้าอันเจ้าสิเอาเงินไว้บ่แม่พะนะสิมัดจำเจ้าไว้บ่จำก็ได้ดอกลาว่าซั่นเอาแต่สิขายว่าซั่น เอาเงินมาให้ไอ้นองลูกพ่ออ่อนนะ ร้านนี่มัน
แม่คุณหอยขายซอยคุณลุงสวัสดีค่ะ มันจะมาพูดสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาหาเห็ดมาหาชมเห็ดผู้เห็ดขโมย
เอาเจ้าก็ไปเก็บกากมันบ่มีแล้วเด้
พอมาจับ
นี่แหละครับเปลี่ยนข้าวเม่าเรียบร้อยแล้วครับ
ได้แล้ว ได้แล้วค่ะ
ตอนนี้กำลังตำอยู่กับนี่
กำลังซ้อมเดียวบัดนี้
ซ้อมโดนป่ะครับ
ก็บ่โดนปานใดเพราะว่ามันมีเกี่ยงแล้วนะมีเกี่ยงแน่แล้วนี่
ข้าวหนึ่ง
ออกมาหรอก
นี่ประมาณจักโลครับเนี่ย
ประมาณนี้บ่
ครับ
6 ถึง 7 โลอยู่ในนี่น่ะ
อืม
เอาแต่เอาแน่ๆก็6ซะ
ครับผม
6ได้
โอเคครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อป้าเด้อ
เอา
<laughs> แซ่บแซ่บอยู่หอมหอมหอมดีหอมดีหอมดี ครับผม
ไปบอกนะต้อยเก็บกากโอ้ยบ่มีดอกเปล่า